ไลฟ์แล้วนะมีไลฟ์
ไลฟ์โอเคครับ
ไลฟ์แล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
อ๋อเดินข้างหน้านิดหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นมา โอเค เริ่มเนาะ อ่ะเป็นไงบ้างคะอัปเดตก่อนเลยเขมจิราเออเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง อี พี ห้าแล้วแล้วก็ ก็สนุกอ่ะเราเราเราไปจริงๆเรานั่งดู อี พี ห้ามาคือเราแบบ
เออเออ
โอ้โหมัน สำหรับสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมยกให้เป็น อี พี โปรดของผมเลยในตอนนี้ใช่อะไรแบบ
อ่า ค่ะ
มันน่ารักอะมวลมวลมันน่ารักอืม
เป็นอี พีโปรดเลยเพราะว่ามีซีนส่งสายตาอย่างนี้เหรอหรือ
เป็น อี พีโปรดเลย ไม่ใช่เรารู้สึกมวลรวมคือสี่ อี พี แรกอ่ะมันมีผีบ้างมีแบบมันมันแอบ่เครียดนิดนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือมันปูเนื้อเรื่องมาเข้มข้นมากแล้วพอ
อ่า อา
อี พี เนี้ยมัน relax มันเลยแบบรู้สึกว่าเออ อี พี นี้มันมันผ่อนคลายภาพรวม
ภาพรวม
อ่าฮะอ่าของเฟิร์สล่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ คิดเหมือนกันครับแต่ว่าที่ผมก็ชอบทุก อี พี แต่แบบเหมือน feel อี
อืม
พี ห้าเป็นแบบ อี พี ที่แบบไม่แบบ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรดูแล้วแบบคลายคลายเครียด
อืม
เครียด
เป็นอี พี ที่แบบว่าตลกเป็นส่วนมากเหมือนแบบว่า
อ่าฮะเอาซีนไหนคะที่ตลกที่เฟิร์สชอบ
โอ้ยถ้าตลกผมว่าอาจจะเป็นซีนวิ่งหนีหมูป่า
เออ
ใช่ครับเพราะว่าตลกตั้งแต่ตอนตอนตอนถ่ายแล้วครับ
อ่าฮะ เราวิ่งจริงเหรอ
วิ่งจริง
วิ่งวิ่งจริงครับแต่ว่าหมูไม่จริงหมูเป็นพี่ใส่เสื้อคลุมสีเขียวใส่เอาไปทำ
หมูจริง อ๋อตกใจ
เสื้อ
ซีจีแต่
อ๋อ
เขียว
พี่เขาน่าจะเหนื่อย
อ่าฮะ
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพอซีนนั้นออกไปก็คือมีแต่คนพูดถึงว่าเอ๊ะแล้ว เนี่ยวิ่งหนีก่อนเลยชันวิทย์วิ่งหนีก่อนเลย
ยังไงสิ
แล้วทำไมวิ่งอ่ะ
ก็เขาบอกว่า
นับสามสองหนึ่ง
ใช่แต่พี่ไปตั้งแต่สาม
เออ
เพราะว่าเราเราเราชีวิตเราต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อน
เอาชีวิตรอดก่อน
ยังไม่ทันสามเลยด้วยซ้ำไปแล้วเถอะ มันนับเสียงในหัวคนเดียวอ่ะ
ไปเลย
รีบรีบหรือกลัวเออพี่เติ้ลไม่สบายหรือเปล่า
นิดนึงครับช่วงนี้แบบนะครับนอนน้อย
นอนน้อยนอน
โดนฝนด้วยช่วงนี้ฝนตกครับ
อ่า
ครับแต่ว่าดีขึ้นละดีขึ้นละ
feedback ดีมากคือตั้งแต่ตั้งแต่เขมจิรา on เนี่ยก็คือทุกคนก็คือพูดถึงเราเออเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยขอบคุณมากๆคือจริงๆก็ขอบคุณทุกคนครับเพราะว่า มันอาจจะแบบคือด้วยด้วยตัวซีรีส์ครับคือเราตั้งใจทำกันมากไม่มันไม่ใช่แค่เราด้วยทีมงานนักแสดงทุกคนมันเลยแบบผลงานที่ออกมามันเลยมีคุณภาพแล้วมันก็เลยคนดูก็ก็ก็ชอบผลงานที่มันมีคุณภาพอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ ชอบเราสองคนไปด้วยอืม
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนแบบว่าดีใจก็คือเพลงเนาะของพวกเราเนี่ยคือทุกคนเนี่ยเริ่มเห็นว่าเราแบบร้องเพลงดีแบบไปอยู่ที่ไหนมาอะไรอย่างงี้เออยังไงสิเราสองคน
ฮะ อ๋อ ไม่จริงๆเราสองคนร้องมาตลอดอยู่แล้ว
ใช
ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขมจิราด้วยแหละครับทำให้แบบทุกคน
่
ใช่
ได้เห็นเรามากขึ้นไงก็อยากฝากทุกคนว่าเออเรา เราสองคนก็เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยอะไรด้วยก็เดี๋ยวขอฝากด้วย
อ่าพูดได้แล้ว
พี่ออฟน่าจะพูดไปแล้วแหละ
พูดเออ
เนาะ
ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
พูดได้แล้ว เออร้องคนละเพลงหรือว่าร้องยังไงบ้าง
อืม เรื่องนี้น่าจะบอก
อาจจะมีทั้งเพลงเดี่ยวเพลงคู่อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็น
อ่ะเฟิร์สเร็ว เร็วได้เวลา spoil แล้วเฟิร์สเร็วจัดไป
เอาผมยังไม่รู้เลย <laughs> ว่ามีหรือเปล่า แต่แต่ว่าพี่อ๊อฟบอกว่ามีก็
มีแต่มีมีแน่
ม
น่าจะมี
ี
ๆใช่ครับ
อ่าฮะเมื่อไหร่ดีเมื่อไหร่ อี พี ไหนได้ฟัง
ตอนนี้ อี พี ห้าใช่ไหมหก
อืม
อาจจะเป็นสิบสอง
สิบสองเลยเหรอ
สองเลยเหรอ
จบเลยเหรออาจจะแบบไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ว่าเขาจะเอามาใช้ในซีนไหน
อัดหรือยังอัดหรือยัง
ยังเลย
ยังไม่ยังไม่ได้ฟังยังไม่ได้อะไรยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามี
เออ
ยังไม่รู้เลย
จริงหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลย
ใช่
ยังไม่รู้เลย
แต่ว่าบอกเลยว่ามีแน
มีมีมี
่
น่าจะมี
มีมี
ๆเมื่อวานนี้เราก็คือทำสยามแตก
โอ้
เป็นยังไงบ้างเมื่อวานที่เห็นภาพเห็นภาพใช่ไหม
แตกเหรอ
เมื่อวาน
เออ
ใช่เราก็พี่ๆตากฝนด้วยจริงๆเราแอบตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าตอนแรกเราเห็นแล้วแหละว่าพี่ๆมามากันเยอะแต่ว่าพอฝนตกก็คิดว่าเขาน่าจะแบบเออไปหลบข้างหลังหรือเปล่าหรือแบบมันจะยังไงหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขาตากฝนคือแบบ
เราทำสยามแตก เออ
ตกตกใจจริงๆก็ก็เป็นห่วงเป็นห่วงเพราะว่าคือมันมันฝนนะนะแบบโดนเรายังไม่สบายเลยเราเป็นห่วงแล้วก็มีคนมาหาเราเยอะเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับว่าเพราะมันพอมันมีคนรักเราเยอะเราก็รู้สึกอยากตั้งใจทำงานในทุกๆวันนี้อยากอยากออกไปเจอทุกคนอืม
พอเห็น moment ว่าแบบโหใช้คำว่าสยามแตกได้เลยเนอะเมื่อวานเป็นยังไงบ้างอ่ะเฟิร์สว่าไงลูก
แตกเลยเหรอ โอ้ยก่อนอื่นเลยคือตอนแบบว่าออกมาแบบคือผมตกใจมากแบบไม่คิดว่าแบบตอนแรกแบบคิดว่าแบบอันนี้แบบพี่ๆมาหาเราเหรออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่แต่แบบก็พอรู้พี่ๆมาหาเราจริงก็ดีใจดีใจมากๆครับ
จริงนั่งคุยกันแบบเออแบบไม่คิดว่าจะมาเยอะกันขนาดนี้ขอบคุณอืม
ใช่
อ่าที่ผ่านมากีฬาสี
ฮะ
ยังไงคะ
ยังไงสิ
ยังไงสิ
เอ๊ะหมายถึงเรื่องอะไรอะ
ยังไงคะเอาอันนี้ก่อนไหมเฮ้ยจะเอ็มแถวก่อนไหม
<laughs> ภาพรวมเหรอ ยายแป๋วเหรอ
เอ็มแถวก่อนไหม
ไม่คือจริงคือเราอะตั้งใจมาหลายวันแล้วก่อนมีกีฬาสีละเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเล่นบอลแล้วเราแบบเราอยากยิงประตูมากเพื่อแบบไม่มีใครรู้เลยนะในนั้นไม่มีใครรู้แม้กระทั่งผู้จัดการหรือว่าใครก็ตามในห้องแบบไม่มีใครรู้พี่เลี้ยงก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้คือเราแบบ
แล้วไปเปลี่ยนเสื้อตอนไหนเอาเสื้อมาเองเหรออันนั้นนะ
ฮะ เอาเสื้อมาเองแล้วก็แบบตั้งใจว่าจะยิงให้ได้แต่พอตอนแรกก็หมดครึ่งแรกละยิงไม่ได้สักทีแล้วแอบถอดใจแล้วว่ายังไงดีวะหรือว่าเออแต่มันก็ดันยิงได้พอดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแต่ผมเชื่อว่าพี่เติ้ลจะยิงได้อยู่แล้วพี่เติ้ลเก่ง
เนี่ย
อันนี้คือใส่มาเหมือนกัน
ฮะเอาไม่ใช่ครับ
โอ้โหนึกว่า
หรือว่าเปิดมามีปะ
เออนึกว่าจะเปิดมา
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ผมร้อนเฉย
เออเราเรารู้สึกยังไงบ้างที่เขายิงประตูเพื่อเรา
ๆตอนแรกยังไม่รู้ตอนแรกแบบเห็นพี่เติ้ลเดินไปถกเสื้อแล้วผมก็เลยพี่เติ้ลทำอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าคนก็กรี๊ดแล้วผมก็แบบเดินพอพี่เติ้ลเดินกลับมาผมก็เดินไปดูเออก็เขียนว่ายายแป๋วแล้วผมก็
เออเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้นมีคนยิงประตูเพื่อเราสองลูกใช่ไหม
โอ้ยก็แอบเขินอยู่
มันยิง
จริงเราก็เขินนะครับ
เขินเขินจริง
ไม่เห็นเกิดนะวันนั้นแต่คุณวิ่งทั่วสนามนะเออ
เขิน <laughs> ไม่ก็เขินอยู่
เขินอยู่
ฮะก็แบบเอออยาก
เออ
เปิดให้น้องไงเออ
ก็เป็นเซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ภาพเต็ม เลยโซเชียลเต็มมากข้างรักเลย
ก็ support แหละ support ใช่อยากให้ทุกคนรู้จักยายแป๋วคนนี้ในเขมจิรา
อ่า ยายแป๋วยังไงคะยายแป๋วเราอย่างเงี้ยเขายายแป๋วให้เราแล้วอ่ะเราก็ยิงประตูได้เหมือนกัน
เฮ้ยผมมายิงได้
เฮ้ยเฮ้ยแล้วยิงสวยด้วยนะ
เออ
อ้าวผมผมไม่คิดว่าผมจะเล่นบอลด้วยนะ
อืมเพราะตอนแรกเขาไม่ได้ลงชื่อไว้แล้วเขาอยากเล่น
<laughs> ใช่ แล้วผมไปขอพี่เขา แล้วคือผมเล่นไม่เป็น
ก็ยิงประตูได้เก่งเก่งเก่ง
<laughs> เออ ผมก็งงเหมือนกันว่ายิงได้ไง
เออ
เล่นไม่เป็น
พอน้องยิงได้ปุ๊บนี่วิ่งไปยินดี
ใช่ผมยืนดูว่าอ้าวเขายิงได้เหรอแล้วเราออกมาแล้วไงเราจะเข้าไปก็ไม่ได้เพราะว่าโค้ชบอกว่าไม่ได้นะในสนามมันต้องมี
ทำไมไม่วิ่งมาดีใจด้วย
ฮะ ไม่ได้ไงในสนามมันครบแล้วถ้าพี่อยู่ในสนามนั้นพี่ก็ไปแล้ว
เก่งไหมล่ะ
เออ
เก่งเก่งเก่ง ยิ่งสวยด้วยยิ่งสวย
ยิงสวยเออ
หรอ ยิงมั่ว
นี่ลืมตัวหรือเปล่าว่าเราอยู่คนละสีอะอยากรู้
นะ ไม่
อ้าวเหรอใช่ <laughs> อยู่กันละสิ
เออ <laughs> มันอยู่สีเดียวกันอยู่สีเดียวกันเลย
นั่นน่ะสิ
เอ้าแต่เราก็เสมอกันไง
จริงๆไม่เสมอนะจริงๆพี่ชนะ
เอาชนะได้ไง
เอ้าพี่ยิงเยอะหกสาม
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวกับบอลกีฬาอื่นด้วยสิ
สี่
อ่า
อ่าเสมอเสมอเสมอ
เวลาอื่นด้วยอ่ะก็เสมอเสมอกันไปคุณตีก่อนนะคะ
ฮะ เสมอ ครับ
ความสัมพันธ์เราสองคนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็คือเหมือนงานเยอะ
อืม
ทุกวัน
<laughs> ทุกวัน
ทุกวันเลย
ใช่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ก็บิน
บินแล้ว
happy ไหม happy ไหม
ก็ happy ครับรู้สึกว่าเออแบบ เป็นไงที่เอาพูดก่อนสิ
โอ้ยจริงๆก็ช่วงนี้ก็ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็แบบมีความสุขมากที่แบบคือทั้งได้ได้ทำงานแล้วก็แบบเหมือนได้ออกมาอีเวนต์แบบมาเจอพี่ๆแฟนคลับอย่างเงี้ยครับแบบว่าเหมือนแบบพี่ๆเขาก็คอยเติม energy ให้เราแต่ว่าทำให้เราแบบมีแรงในการทำงานทุกวัน
อืม จริง ครับก็ก็เหมือนจริงเหมือนน้องเลยเพราะรู้สึกว่าเออการได้ได้ได้ออกมาทำงานทุกวันมันเหมือนได้ได้เราเหมือนได้มาเติมด้วยไม่ใช่แค่แบบทุกคนได้มาเติมเราเราก็ได้เติมทุกคนด้วย
ใช่ใช่
มันเจอแล้วมันแบบ เออมันอยากทำให้เราออกมาทำงาน
แต่คนชมฝีมือการแสดงของคุณสองคนกันแบบเยอะมากเลยนะ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
เออ
ตอนแรกก็คิดภาพอยู่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะเราไม่เห็นว่าตัวเองเล่นไงเหมือนกันเราเล่นตามที่แบบเราก็เวิร์กช็อปเรียนกันมาตั้งแต่แรกใช่แล้วก็มีปรับ ตอนตอนตอนหน้าเซตด้วย
อ่า
แต่พอออกมาแล้วทุกคนชอบก็ happy
อืม
ของเฟิร์นนี่ก็คือแบบคือฮากันเหมือนกันนะว่าคุณเล่นเป็นตัวเองเยอะ
อืม
เอ้ยผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นเป็นตัวเองขนาดนั้นครับ
เราเราเริ่มรักกันแล้วใช่ไหมเริ่มยังหรือว่ามีใจเฉยๆเออ
โอ้ย อาจจะยังนะอาจจะต้องเป็น อี พี หน้า
อี พี หน้า อี พี หน้า อี พีหน้า
อ๋อ อีพี หน้าเอาพี่นึกว่าพูดถึงเรื่องชีวิตจริงไม่ใช่
อาจจะ อ๋อ อี พี หน้า อี พีหน้าเพราะว่า
อี พีหน้า
อี พี หน้าเราอาจจะได้รู้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมครับชานวีเพราะว่า
อ๋อจริงป่ะ
ชานวีเพราะว่ามีนี่ไงก็ ที่มันมี spoil ออกมาใน อี พี อะว่า ว่าเขาแบบเออเรียนวิชาเรียนอะไรอย่างงี้ใช่นั่งสมาธิอะไร
เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตนะถ้าพี่ถามเรื่องเขมจิรานะเฟิร์สหน้าตึง
ไปแล้ว
กลัวจะกลัวเผลอ spoil
ไม่มีแต่ไม่มี spoil เพราะว่าเต้ก็ไม่ได้ดูเหมือนทุกคนเหมือนกัน
ใช่ไหม
ผมก็ไม่ได้ดู
อ่ะ นะคะ
อืมครับ
ซิงเกิลเดี่ยวมายังพี่เติ้ล ถามทุกครั้งเลยอ่ะได้ยัง
ไม่รู้เหมือนกันพี่ออฟแต่ว่ามีมีคุยกับพี่ออฟบ้างแล้วอาจจะมายังไงอันนี้ไม่รู้แต่ว่าอ่ะอาจจะมี
แต่ว่าเดือนนี้มันเดือนเกิดคุณไง
นั่นน่ะสิแต่พี่ออฟก็น่าจะแบบให้มีเพลงซีรีส์ออกมาก่อนแล้วหลังจากเพลงซีรีส์เดี๋ยว
อ่า
อาจจะอาจจะ
จะอาจจะอาจจะแสดงว่าพี่ซีรีส์มาเดือนนี้
อาจจะ ครับผม หา not sure เหมือนกันครับ
เวสลีย์อาจจะ อี พี สิบสอง
สิบสองก็เป็นไปได้ สิบเอ็ดสิบเก้าแปดอาจจะเป็นไปได้หมดเลยเจ็ดก็อาจจะหก
เจ็ด หก ห้า
ฮะไม่แล้วไม่
สี่
อ่ะเอาเข้าไปเอออ่ะเฟิร์สคนชมเรื่องเพลงวันกีฬาสีเยอะเลย
อุ้ย
เป็นไงบ้าง
จริง
เพลงไหนอะครับ
เพลงจีนไง
Jumping Machine
Jumping Machine
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ตกคนได้เยอะมากสำหรับอันนี้
โอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่แบบว่าชอบที่ผมร้องเพราะถ้าถ้าออกเสียงอะไรผิดก็ขอโทษด้วยครับ
ซ้อมนานไหมลูก
เอาจริงๆเป็นมันคือมันเป็นเพลงที่ผมชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบแกะๆจากต้นฉบับเอาครับว่าแบบว่าเขาร้องยังไงอะไรเงี้ยแล้วผมอะ <laughs> ผมเวลาตอนตอนผมร้องนี่คือผมอ่านเนื้อภาษาไทยเอาตอนซ้อม
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับก็คือผมผมอ่านพินอินไม่ออก
แต่ก็เป็นคนออกเสียงสำเนียงภาษาแบบภาษาอังกฤษได้ดีเหมือนกัน
โอ้ยแต่จริงๆจริงๆมีมีนิวนิวช่วยฟังด้วยครับตอนที่ผม
อ่
อืม
ซ้อมอะ
า
ใช่ใช่ใช่
ไรเงี้ยมีมีนิวก็ต้องขอบคุณนิวที่แบบว่าช่วยแบบมาฟังช่วยแบบไกด์ให้ว่าตรงนี้ออกเสียงอย่างนี้อะไรเงี้ยขอบคุณนิวมาก
การช่วยกัน พี่เติ้ลเป็นไงบ้างชมน้องไปยัง
อุ้ยคือ
จะบอกว่าฟังคนแรกนะ
ไม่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 คือแต่จริงๆเขาร้องบ่อยอยู่แล้วเพอเขาซ้อมแต่ว่าคือเรารู้อยู่แล้วว่าน้องน่าจะทำออกมาได้ดี น้องเป็นคนร้องเพลงแบบ ร้องเพลงดีอยู่แล้วแล้วเป็นเพลงสากลเพลงจีนเพลงเกาหลีเพลงอังกฤษเพลงอะไรก็ตามคือเขาเป็นคนร้องเพลงอินเตอร์ได้แบบ รู้สึกว่ามันเข้าปาก เออแล้วคิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีแล้วมันก็ออกมาดีจริงๆก็ดีใจกับเขาที่แบบเก่งมากจริงๆยอด
อืม อืม
อ่ะฝากตัว pilot
อ่า
ไอตัว
YouTuber
เออหน่อยละกัน
ครับผมก็ขอฝาก pilot เรื่องเรื่อง YouTuber ด้วยนะครับผมเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับตอนนี้ก็วิวโอ๊ยแบบว่ายอดยอดวิวขึ้นเร็วมากเลยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่แบบว่าคอยแบบเข้าไปดูคอยแบบช่วยปั่นวิวอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็มีผลทำให้เราแบบว่าได้เปิดกล้องเร็วขึ้นด้วยครับผมก็ขอฝากทุกคนไปว่าปั่นวิวกันต่อแล้วก็แบบว่าใครที่ยังไม่เคยดูก็ฝากไปดูได้นะครับผม
ยอดวิวขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะ อืม อ่าใส่ดู In Touch กับ
ชอบคุณ
อ่า
แล้วก็จะมีตัวละครอีกมากมายในเรื่องฝากด้วยครับ
ใช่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  ครับผม แล้วก็อ๋อ
เออเขมจิรานิดนึงไหมล่ะ
อ๋อลืม ไม่ได้ลืมนึกว่านี่แหละก็ขอฝากเขมจิราด้วยครับ ก็ตอนนี้เดินทางมา อี พี ห้า แล้วก็จะจะครึ่งทางแล้ว แล้วก็ อี พี เจ็ด นี้เรามีไปดูด้วยกัน ก็ฝากทุกคนกดบัตรไปดูพร้อมกับพวกเรา
ครับ
ทุกคนเลยนักแสดงน่าจะมากันหลายอยู่คิดว่า
มันอาจจะเยอะ
ครับ อาจจะเยอะ
ใช่อ่ะหรืออาจจะมีโชว์ด้วยเออ
อาจจะเยอะ อาจจะมีโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กดบัตรยัง
ยังไม่กด
อาจจะกดบัตรเร็วๆนี้แหละครับผมก็
ไม่เขาออกมาแล้วแหละ
รอติดตาม
อืม
ใช่
ก็ฝากทุกคนกดบัตรด้วย แล้วมาเจอกันใน อี พี เจ็ด ครับ มาเจอนักแสดงทุกคนครับ
โอเค
ครับผม
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ
นี่กล้องนี้นะ ครับกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้กล้องข้าง